น้อยนะครับ
แต่จริงๆเดนเวอร์นี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ สวยงามมากๆนะครับเป็นเมืองสกีเมืองหนึ่งเลยครับ
ครับ ตอนนี้เป็นประเด็นกันเยอะเลยนะครับ เรื่องของแฟนๆที่กลับมาสู่สนาม ก่อนเกมวันนี้จะเริ่มขึ้นเนี่ยสามสนามลงโทษแฟนบอลเอ่อแฟนบาสของตัวเองแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นยูทาห์แจ๊สในเรื่องเหมือนกับว่าไปใช้คำตะโกนด่าคู่แข่งนะครับ ใช้คำที่รับกันไม่ค่อยได้ หรือว่าจะเป็นนิวยอร์กนิกส์คนที่ไปถุยน้ำลายใส่เทยังนี่โหดมากนะครับ
ครับ
คนนั้นโดนแบนตลอดชีวิตนะครับ เช่นเดียวกับคนที่เทป๊อปคอร์นลงบนหัวของรัสเซลเวสต์บรูคแล้วครับ
ซึ่งเรียกได้ว่า คือตอนนี้พอแฟนๆเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยแน่นอนครับว่าคือความเข้มข้นในการเชียร์มันเยอะขึ้น
ไปต่อครับ อุ้ย เร็ว เร็ว แต่ว่ามีคนมาดักแล้วนะครับ บอกให้ขยับนี้ออกไปครับ เปิดพื้นที่เป็นตัวต่อตัวกับพอร์เตอร์ ความเร็วเป็นต่อขึ้น reverse เยี่ยมมากครับ
โอ้ โห
ไปต่อเนื่องนะครับ คอมพาโซ จะให้อ่ะให้แล้วครับ อืม ใส่ตรงนี้ถอยยิงเยี่ยมมากครับ
โอ้โห
ทักษะดีเลยทีเดียวนะครับ ไปยังไงนะครับ คอมพาโซ สลับมาตัวใหญ่เข้าขึ้นชิงแป้นสวยมากครับ
โอ้โห โยกิชวันนี้เล่นดีมากครับในซีรีส์นี้นี่เฉลี่ยถึง สามสิบหก แต้มเลยนะครับ
มอริส สั้นแล้ว
อือหือ เอาละครับ
ยิงได้นะครับ ตัวระดับมอริสเนี่ย แต่ว่าให้ยิงปั้นเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่งานถนัดนะครับ เขาเร็วมากนอร์แมนพาวทับใส่สวยเลยครับ แข็งแรงมากครับ
ดังนั้นการันตีในเรื่องของเบสิก แน่นมากครับ
ปีนมานอกนะครับ สามคะแนน เออ
อื้อหือ
แมนทีเดียวนะครับ ฮาวเวิร์ดครับ มีแล้วครับ มีมีฟาวแล้วครับ ดูการนี้
กระโดดเด่นจริงครับแรนเดล เฉลี่ยนี่เป็น double double เลยนะครับ
เข้าในมานะครับ ขึ้นไม่ได้ปล่อย ซี เจ หยอดไม่ได้ครับปากพวกแม่แต่คอมพิวตันมาช่วยได้ดีนะครับ
อื้อหือ ที่ไม่ใช่ท่าชูธรรมชาตินะครับ
ไปต่อนะครับเดมิลิลาด ยิงสามบ้างครับ เนี่ย
โอ้โห
ขึ้นตรงๆซะแบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ
ลูกที่ห้าแล้วครับของพอร์ตแลนด์
อีกหนึ่งคู่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเกมเหนียวมากครับ แต่ว่าเลเกอร์สเริ่มจะนำเยอะขึ้นนะครับ เจ็ดสิบเอ็ด
ครับ
ห้าสิบเก้า นะครับกำลังจะจบในควอเตอร์ที่สามแล้ว คู่ของเรานี่อีกทรงหนึ่งเลยครับทรงแข่งกันทำแต้มแล้วโยกิชก็ยิงสามคะแนนลงไปครับ
โอ้ โห ลูกที่สามเออลูกที่สี่แล้วครับวันนี้
คอวินตัน วนมาใหม่นะครับเดมิลิลาด โพสต์ไหมยังไม่โพสต์ครับไปเองครับใต้แป้น คือ
อื้อหือ
เก็บแล้วเลกิชเออต้องมาแบบนี้หน่อยครับต้องทำให้โยกิชเหนื่อยนะครับ ไหลเข้าในมานะครับชน มาตรงนี้ดิลลาดดิลลาดหยุดยิงเองแล้ว เก็บ rebound เยี่ยมเนอร์กิชเออไม่ลงซ้ำโอ้เอาจนได้ครับ
อื้อฮือ เอาจน โอ้โฮ บู๊ดีจริงๆครับ
สอง
โยกิชสามไม่ดีครับ ซีเจเก็บได้
ยิงตรงนี้มาอีกแล้วครับคาเมโลแอนโทนี
โอ้โห โมเมนตัมตอนนี้มาแล้วครับ และเสมอแล้วครับ
แบบนี้เนี่ยขดวางครับ พอในอ้าวได้เปรียบตัวเลยครับ ริเวอร์สลูกสามแต้มมาอีกแล้วสองลูกเด็ดๆเลยครับใน quarter สุดท้าย ก็มีบางคนบอกว่า แกล้งดึงหรือเปล่า
อืม
นะครับให้แบบมีได้ถือได้อือบ้างแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่น่ามีนะครับเรื่องแบบนี้ใน เอ็น บี เอ
ไม่ดึงกันแล้วครับตอนนี้
ดูลินลาดดีกว่าครับโอ้โห เมโลสปริงข้อเท้ายังไวครับ ขอสามแต้มจังๆสักทีนะเอาสองก็ได้ครับเออ
โอ้โห
แล้วตอนนี้เนี่ยพวกเดนเวอร์พอเห็นเหลี่ยมลักษณะแบบนี้ของพอร์ตแลนด์เข้ามานี่จะต้องปล่อยเลยนะครับ เจ็ดจุดเก้า วินาทีนะครับ
ครับ
หยุดยิงเองลงไหมโอ้
โอ้โห
โห
ยังมีครับ เอา
อย่า turnover นะครับ ตีสิครับ
โอ้โห
เมโลบอกไม่ลง เฮ้ยไม่ลงจริงๆด้วยครับแต่ตามซ้ำไม่ได้โอ้โห
ไม่ลงครับเอา โอ้โห โยกิชครับ ดับความหวังของ พอร์ทแลนด์ เทรลเบลเซอร์ เลยครับ
แฟนๆพอร์ตแลนด์ก็บอกว่าจบแบบก่อยๆเลยครับจบแบบเสีย offensive rebound แบบนี้ครับ
โอ้โห สุดจริงๆเลยครับ ทางด้านของ เดนเวอร์ นักเก็ต บุกมาเอาชนะ พอร์ทแลนด์ เทรลเบลเซอร์ ได้ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบห้า แล้วครับ
เราขึ้นนำซีรีส์ไปสองต่อหนึ่งเกมนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อนะครับ
ไม่พลาดทุกความมันของกีฬาระดับโลก บน True ห้าจี เครือข่ายอัจฉริยะที่ดีที่สุด เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์กีฬาที่จะส่งตรงถึงคุณ สัมผัสชีวิตอัจฉริยะ ครบกว่า แรงกว่ากับ True ห้าจี